เจ้าคือ หมอโฟเรียดอทยีที่ตายซะ มาขั้นศูนย์มูเรีย ฉันสามารถจัดการมันได้แล้ว <laughs> แล้วก็ เสียงใครอะ ฉันยังไม่ตายเป็นไปไม่ได้ นาย นายโอเค ตัวนี้นายก็เหมือนเหมือนตัวตัว ตัวน้อยๆแล้วเหอะ แต่ถึงฉันยังจิ๋วแต่ฉันก็จิ๋ว หมายความว่าไง เออ ตายซะ เป็นไปไม่ได้ ฉันส่งไทย ไททันดึกดำบรรพ์ไปหามันแล้ว มันก็แพ้ราบคาบเลยเป็นไปไม่ได้อะ เพราะข้าเก่งไงล่ะ ฉะนั้นฉันก็ต้องมาด้วยตัวเองแล้วสินะ ฉันคือ คนที่พูดเมื่อกี้ยังไงล่ะ ก็เป็นแค่คนธรรมดาเด็ก นายคิดผิดแล้ว อะไร ฉันเป็นคนที่รู้ทุกอย่างในโลกโลกบนนี้เพราะฉันคือพระเจ้า ฉันมี ฉันไม่มีเลือดซึ่งซึ่งนายไม่สามารถเห็นแผลของฉันได้แล้วก็ นั่นเลย มีทางเดียวที่ จะฆ่าฉันได้คือฆ่าฉันให้ตายไปฆ่าฆ่าฉันฆ่าฆ่าฉันตายยังไงล่ะ ฮึฮึ ไม่ได้ โป้ง มูโอรา อืม เอือ ตาย โอเคฉันกลับแล้ว หายดูศพหน่อย กีศพโดนเผาแล้ว ย่าฉันยังไม่ตายเป็นไปไม่ได้ ตายไปซะ เออฉันตาย ค่อยง่ายคือเรือเรื่องของผมแล้วก็ นั่นคือเรือเรื่องของผมแล้วก็เข้าสู่คลิปหลักเลย ผมจะสร้างเป็น เอ่ม นี่คือผมสิ่งที่ผมสร้าง มันคืองานผม แล้วก็จุด เดี๋ยวอันนี้ผิดอัน อันนี้ นี่ นี่คือพิธีที่ผมสร้างขึ้นมา เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน นี่ ผมสร้างเองเลย เดี๋ยวมันต้องมีคนที่อยู่ในโรงนั้นด้วย ปึ๊บ ทำการสังเวยคนหนึ่งคนได้แล้ว เราต้องใส่เสื้อก่อสร้าง จะได้รู้ว่าตายเพราะอะไรด้วย คือจับมันใส่เสื้ออะไรก็ได้ หรือแค่เป็นแบบเมลอนเปล่าๆแบบนี้ก็ได้ นี่ แล้วก็ทำการจุด นี่ ไม่นานแตงโมแอป แตงโมและแอปเปิลทั้งสองลูกข้างบนเนี่ยมันก็จะแตก ทำให้กลายเป็นเชื้อเพลิง แล้วมันจะพุ่งแล้วก็กลายเป็นระเบิดแล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะพุ่งเข้าสู่ดวงจันทร์แล้วก็ มันมีแรงดีดทำให้เข้าสู่นอกกาแล็กซี่ไปเลย ส่งศพไปนอกกาแล็กซี่ ให้พวกเอเลี่ยนมันมาเออ ฌาปนกิจให้เราต่อ เพราะเราฌาปนกิจได้แค่นี้ นั่นไง เอือ บ้านผมจะมี บ้านผมจะมีเสียงแบบนั้นอยู่เพราะว่าเออตอนนี้เขาเป็นช่วงเลือกตั้ง ชึบ นี่คือ อ่าคุณนะ อู้อู้อู้ นี่คือคนที่มาเข้าร่วมงานศพนี้ นี่คือคนจุด เนี่ย โยน แล้วเป็นเด็ก ทางการก็ร้องแบบนี้ เราไม่รู้เสียใจหรือเป็นว่า ยังกำลังสักกำลัง เอ้า อี ต้องต้องซากคนป่าอีกแล้ว โอเค ครับ เห็น อืมเจอโดนเผาแล้ว นี่แหละคือประโยชน์ของงานงานศพในเกมนี้ นี่คืองานศพในมนุษย์โลก ก็ก็จะเผาแบบนี้ ก็จะไปส่งต่อที่ดาวเอเลี่ยนนอกกาแล็กซี่ นี่คือพวกเอเลี่ยน ก็จะประมาณนี้ นี่ นี่ นี่คือการอู้อู้อู้ เมื่อกี้คือการฌาปน อืมนี่คือการฌาปนกิจศพของพวกเอเลี่ยน อ้าวยืด นี่ให้คนมาทดลอง ใน หย่อนคนลงไป นี่คือการฌาปนกิจ คนเจ้าก็จะแบบเป็นแบบนี้เลย เกียร์คอป เป็นเครื่อง เป็นเครื่องบดกระดูกดีๆนี่เอง เครื่องบดกระดูกดีๆ นี่คือคนเมาเมายาบ้า นี่คืออาการเดียวกับหมอ หมอโซเวียต หมอโซเวียตก็จะอาการเดียวกันเลย แต่นี่เป็นบ้าคลั่งขั้นสุดหมอโซเวียตเป็นแค่เริ่มบ้าคลั่งขั้นกลาง ก็ไล่ฟันไปทั่ว ขั้นสุดก็จะเป็นแบบไกลแต่เป็นเครื่องบดเนื้อดีๆแล้วก็สามารถบินได้ ก็ต้องเอิมสังเวยคนนี้เป็นคนหนึ่งแหละ เพื่อเป็นการชูเอิมชูเกียรติให้เครื่องบดนั้น อือหือเหล็ก เคลียร์ ปู นี่ นี่นี่เครื่องเผาศพ ถ้ามีคนที่มีชีวิตอยู่ในนั้นเนี่ยก็สามารถ ไม่ใช่ ไม่สามารถหนีออกมาได้ด้วย นี่เคยเป็นเครื่องประหารมาสามร้อยกว่าปีก่อน คือเขาจะใส่ศพลงไปแล้วใส่ยาฟื้นคืนชีพ อุ้ย หาย แล้วเขาก็จะบังคับให้นอนแบบนี้ แล้ว เติมเครื่องตรงเนี้ยข้างบนจะมากดแบบนี้ แค่นี้ก็ออกมาไม่ได้แล้ว แล้วเขาก็จะเผา ที่คอยยืนดื้อครั้น ที่คอยยืน ที่รุ่นดีคอยดื้อกัน ที่ลูกดีคอยดื้อกัน ที่ลูกดีคอยดื้อกัน ปึ๊บ เอานี้ออกไป ฮือฮือ อันนี้ก็ติด เอา โอเค แล้วก็ นี่เกมนี้ไซน์บ็อก กระจก ผมเอาเธอไม้มาหน่อย อ่า นี่ เธอไม้ มันเป็นสีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไนโตร ปู นี่มันจะกลายเป็นน้ำ ดูนะโลหะ เธอไม่ ต้องทำให้ทันแบบนี้ ให้ ล้อมเหล็กได้ แล้วก็เขาใช้เทอร์ไมต์ล้อมเหล็กด้วยนะ เทอร์ไมต์สามารถใช้ทำระเบิด เคลียร์ ไนโตรเจนเหลว มันเป็นหน้าจอ นี่มัน มันต้องมีแสงสีฟ้าเหมือนก๊าซนีออนนี่ ใช่ เอาไนโตรเจนเหลวไปตึงหนึ่งแล้วกัน รู้แล้วว่าจะทำอะไร เคลียร์ก่อนหยุดเวลาเพราะว่าดูโต ไฮโดรเจนเหลว แล้วก็โป้ง แล้วเวลา นี่ จะสู้ไหวไหมเฮ้ย นี่สู้ไหวด้วย นี่ตามนั้นแล้วก็เคลียร์ ที่เลื่อย ปวก เนี่ย นี่มันกินไม้เนี่ย ที่เลื่อยคือไม้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ ไปให้อาหารมันกินก่อน นี่ กัดก่อน แล้วก็เราจะส่ง ส่งเดชลงไป ส่งเดชเนี่ย นี่ ส่งเดช นี่คือสิ่งที่เรียกว่าส่งเดช แล้วก็พลุ โชว์ได้ให้ดูหน่อย นี่ ไม่ใช่ระเบิด แต่มันคือพลุ สวยด้วย เดี๋ยวปรับหน่อย นี่ กด ลบลบ ลบ นี่ ดู <laughs> โอ้โห คือแบบ มีอะไรเล่นอีกไหม เอาเป็น อืม มีอะไรที่เรายังไม่ได้ลองอีกมั่ง น่าจะหมดแล้ว บาย
罗小罗小芒个玛丽达，那个呃，呼苏们。罗小罗小芒个玛丽达，那个呃，呼苏们没。罗小罗小芒个玛丽达，那个呃，呼苏们没。